สวัสดีครับผมหนึ่งในตำนาน วันนี้เรามาส่งงาน MSX นะครับ
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
สวัสดีครับผมหนึ่งในตำนาน วันนี้เรามาส่งงาน MSX นะครับ ตัวนี้เป็น MSX ตัวเก่า ตัวนี้ทำการแปลงชุดสีวาง body เป็นของ CRF 110 นะครับคันนี้ก็ที่จัดทรงไปนะครับ งบประมาณคันนี้อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ก็ชุดหลังก็จัดใหม่นะครับ ชุดหน้าก็จัดใหม่ แต่โช้คหน้ายังเป็นโช้คหน้าเดิม แล้วก็ทำการต่อในเซตระบบน้ำมันใหม่นะครับ ติดตั้งการแฮนด์นะครับ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์นะครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่ง CNC ของ RCB นะครับมาดูงานใกล้ๆได้เลยนะครับนี่ครับเป็นมือคลัตช์แต่งนะครับรถคันนี้เน้นเป็นโทนดำแดงนะครับนี่ชุดสีสติกเกอร์ก็เน้นเป็นโทนดำแดงนะครับที่แต่งก็จะเป็นสไตล์ดำแดงครับท้ายตัวนี้เป็นท้ายแบบตัดท้ายเดิมทิ้งนะครับเพื่อทำการไล่เบานะครับตัวนี้เราทำการตัดท้ายเดิมทิ้งแล้วก็ทำท้ายสร้างใหม่หรือว่าเป็นชุดแปลงสำเร็จของทางร้านเรานะครับจับยัดเข้าไปในคันนี้นะครับแล้วก็ใช้ปั๊มติ๊กเป็นปั๊มนอกถังงาน NK นะครับตัวนี้เป็นงาน NK ที่มีรับประกันจากทางร้านเรานะครับแล้วก็มีตัวยึด CNC ให้เรียบร้อยนะครับท่อสูตรก็เป็นท่อสูตรแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดหลังนะครับตัวนี้ชุดหลังจะเป็นชุดหลังของใหม่นะครับไม่ใช่ของเดิมนะครับตัวนี้เป็นชุดหลังเป็นสวิงอาร์มเหล็กนะครับเนี่ยตามสโลแกนกติการถอะไรก็ไปได้นะครับแต่ต้องเป็นสวิงอาร์มเหล็กเท่านั้นโอเคนะครับตัวนี้เป็นสวิงอาร์มเหล็กบูชที่ใช้เป็นบูชแบบลูกปืนนะครับคันนี้ยาวอยู่ 25 นิ้วนะครับชุดปั๊มเบรกใช้เป็นชุดปั๊มเบรกโซนิกนะครับแล้วก็ชุดดุมล้อเป็นชุดดุมล้อตรงรุ่นของ MSX นะครับคันนี้แล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คหลังปรับ 3 จุดนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะแกะโช้คให้ดูนะครับตัวนี้เป็นโช้คตัวความยาวพิเศษนะครับนี่นะครับเป็นสีแดงนะครับนี่ตัวนี้โช้คจะปรับ compression ได้ปรับ rebound ได้นะครับแล้วก็ปรับ preload spring ครับตัวนี้คือตัวปรับ rebound นะครับตัวนี้ นี่นะครับมีเสียงแก๊ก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 นะครับเป็นตัวปรับ rebound นะครับตัวนี้คือตัวปรับ compression นะครับ นี่นะครับนี่คือตัวปรับ compression นะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวปรับ preload spring นะครับช่วงยุบอยู่ประมาณ4เซนนะครับตัวนี้ช่วงยุบอยู่ประมาณ4เซนความยาวของโช้คอยู่ที่ 260 นะครับ แต่ถ้าท่านใดต้องการเอาไปใส่กับ MSX นะครับ ต้องทำการเปลี่ยนหูล่างนะครับ แต่ถ้าจะไปใส่ KSR ต้องทำการเปลี่ยนหูบนนะครับ ก็ใช้เป็นหูที่สั้นลงนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่าความยาวโช้คของเดิมมันก็อยู่ประมาณถ้าเป็น KSR ก็อยู่ประมาณ 235 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น MSX เดิมๆก็ 245 นะครับ แต่ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 260 ถ้าต้องการเอาไปใส่ตรงรุ่นนั้นๆ ก็เพิ่มเติมแค่ทำการเปลี่ยนหูโช้คนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งหูโช้คแล้วก็เชื่อมใส่แค่นั้นจบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการห่อเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวดู feeling นะครับ feeling เดี๋ยวให้ดู feeling นะครับ ตอนนี้คลาย rebound ออกสุดนะครับเนี่ยคลาย rebound ออกสุดนะครับ ให้ดู feeling โช้คนะครับ นุ่มๆนะครับ ตอนนี้ rebound ออกสุดนะครับ ตอนนี้เราจะจูน rebound ไป 5 ระดับครับ1 2 3 4 5 ความหนืดนะครับ ความหนืดเริ่มมาแล้วครับ แต่ยังไม่พอนะครับ ปรับไปอีก5ครับ1 2 3 4 5ความหนืดเริ่มมาแล้วครับ ฟังเสียงโช้คนะครับ เป็นระบบโช้คแก๊สนะครับ นะครับ ฟังนะดีนะครับ นี่นะครับ ปรับไปอีก5นะครับ1 2 3 4 5นี่ เสียงแก๊สชัดเจนนะครับ นี่เป็นระบบโช้คแก๊สนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ปรับไปอีกนะครับ เพิ่มความหนืด1 2 3 4 5เริ่มชัดเจนมาเรื่อยๆนะครับ การคืนตัวเริ่มคืนช้าขึ้นนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ปรับ rebound ได้แบบชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราปรับเข้าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ปรับได้อยู่น่าจะประมาณ 30 ระดับนะครับ นี่การคืนตัวอย่างนี้ครับ ปรับสุด rebound สุด ความหนืดสามารถสั่งได้นะครับ แต่ตอนใช้งานจริงมันไม่จำเป็นต้องปรับสุดนะครับ ปรับแค่ระดับ 5 ระดับ 10 ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วแต่ feeling และก็น้ำหนักของคนขับอีกทีนะครับ นี่ปรับไป1ระดับ 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะใช้ feeling อยู่ระดับ 10 นะครับ rebound ระดับ 10 นะครับนี่ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วน compression rebound คือการคืนตัวนะครับ คือการกดลงไปและการคืนนะครับ คือความหนืดของ rebound ส่วน compression ปรับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ตอนนี้เราคลาย compression ออกสุดนะครับ compression ปรับตรงนี้ครับ ระดับ 10 เลย ระดับ 10แต่จังหวะกดมันจะแข็งขึ้นนะครับ จังหวะกดโช้คลงจะแข็งขึ้นนะครับเนี่ย ปรับไประดับ 10 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 ตอนนี้ compression ระดับที่ 20 นะครับเนี่ยโอ้แข็งขึ้นปักเลยครับ แข็งมากนะครับตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกแข็งมากนะครับ ปรับสูตรเลยนะครับอ้าวหนึ่งโอเคมันได้ 20 ระดับประมาณนี้ครับ compression ได้ที่ 20 ระดับ ความแข็งของ compression จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลานั่ง รู้เลยนะครับว่าแข็ง แต่ในความเป็นจริงใช้งานจริง compression ถ้าขี่ในทาง enduro แทบไม่ต้องใช้นะครับ ตัวนี้จะใช้อยู่ระดับ 5 นะครับ compression นะครับนี่ feeling ประมาณนี้นุ่มๆ นุ่มๆหนึบๆนี่ครับ feeling ความยาว 260 นี่ครับส่วนโช้คหน้านะครับ ต่อ 3 นิ้ว ดูช่วงยุบนะครับ ช่วงยุบนี้ได้ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับนี่ 4-5 นิ้วนะครับ มีต่อแกน 3 นิ้วนะครับ ช่วงยุบ feeling จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ การ test ช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเราขับขี่นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนพักเท้านะครับ เจ้าของเน้นเป็นพักเท้าที่มีคนซ้อน พักเท้าหน้าเราก็ใช้เป็นพักเท้างาน CNC ของรุ่น KLX นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น KLX 140 นะครับ เราเอาพักเท้า KLX 140 เข้าใส่แทนนะครับ ตัวนี้ก็พับได้เหมือนเดิมนะครับนี่ตำแหน่งการพับก็เหมือนเดิม สปริงก็ใช้ของเดิม MSX เลยนะครับนี่เป็นพักเท้า CNC นะครับนี่คันนี้ก็ทำลูกสูบเป็นลูกสูบเดิมนะครับ คว้านเพิ่มไซส์ไปนะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทมือก็ใช้เป็นระบบเดิม ปั๊มติ๊กใช้เป็นปั๊มติ๊กนอกถังนะครับ ชุดแปลงเรามีขายสำเร็จนะครับ ชุดสีเราก็มีขายสำเร็จนะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟหน้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟหน้าตัวนี้นะครับนี่วิธีเปิดก็เปิดในตัวนี้นะครับนี่เราใช้สวิตช์ตัวเดิมนะครับ ไฟสูงต่ำนะครับนี่ของเดิมเป็นสวิตช์ปิดเปิดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดสวิตช์ไฟก็จะสว่างนี้ครับ ใช้เวลาในกลางค่ำกลางคืนได้นะครับ เวลาใช้งานนะครับนี่สวิตช์ก็จะ feel นี้นะครับ ปิดเปิด ส่วนกุญแจก็ใช้กุญแจเดิมนะครับ มีระบบกุญแจเหมือนเดิมนะครับ ไปจอดทิ้งไว้ในป่าก็ไม่ต้องกลัวรถหายนะครับนี่เวลาไปจอดในป่าก็ไม่ต้องกลัวรถหายนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่า feeling เป็นยังไงนะครับ ก็เปิดระบบสตาร์ทแล้วก็กดสตาร์ทนิ้ว เครื่องก็เดินเบาง่ายๆเรียบๆสไตล์เดิมๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราได้ปรับแต่งเครื่องยนต์เพิ่มเติมไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการเซตระบบคลัตช์ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่คลัตช์แล้วก็ทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ นุ่มๆแบบนี้นะครับ feeling ในการนี่มือเบรกมือคลัตช์ของ RCB นะครับนี่ตรงรุ่น MSX นะครับนี่ feeling นุ่มๆแบบนี้ เวลาบีบนะครับ ดูจังหวะการบีบนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ feeling เป็นแบบนี้นะครับ ภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ MSX คันนี้นะครับ ส่งงานอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ ถ้าท่านใดต้องการอุปกรณ์ตกแต่งหรือว่าต้องการไปดัดแปลงเองนะครับ สามารถติดต่อทางเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์หรือว่าสติกเกอร์ชุดสี หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการไปแปลงเองไปขึ้นเองก็ติดต่อทางร้านเรามาได้ แต่ว่าถ้าท่านใดไม่อยากไปขึ้นเอง อยากส่งมาให้ทางเราจบให้ก็ติดต่อเราเข้ามานะครับ ส่งรถมาให้เราทำได้นะครับ เราสามารถจบให้ท่านได้ทั้งคันแบบลำนี้นะครับ โอเคครับ ไป